ลูกๆททยรุ่นที่29นะจ๊ะ โลกนะมีบุญกันมากนะทุกคนนะจ๊ะ ที่เราได้ให้โอกาสตัวเราเองเนี่ย เข้ารับการอบรมเป็นททย กันในช่วงนี้นะจ๊ะ แม้มีจำนวนยังไม่มากนักก็ตามเนี่ย แต่ก็ถือว่าณช่วงเวลานี้นี่358คนก็ จะเป็นแสงสว่างที่ดีสำหรับเพื่อนร่วมสถาบันอีก113คนนี้นะจ๊ะ ก็ให้ตั้งใจนะลูกนะเรามีเวลาจำกัดเช่นเดียวกันกับพระธรรมทายาท ต้องใช้ทุกอนุวินาทีนะจ๊ะ ก็ให้เป็นไปเพื่อการฝึกตนเหมือนกันนะ ทนหิว บำเพ็ญตบะ เป็นททยแท้ นี่นะ ธรรมทายาทหญิงนี่นะทายาททางธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ นี่นะลูกนะสำคัญนะจะต้องเป็นกำลังอย่างสำคัญทีเดียวแหละ ก็จะต้อง ตั้งใจศึกษาเรียนรู้ให้ดีโดยเฉพาะการปฏิบัติธรรม ต้องให้เข้าถึงพระธรรมกายให้ได้นะลูกนะ แล้วก็จะได้มาศึกษาเรียนรู้ เกี่ยวกับความสอนสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยพระธรรมกายภายในตัวของเรานะจ๊ะ จนทั้งก้าวไปศึกษาวิชาธรรมกายต่อไปนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้กำลังดีเลยอยู่ในช่วงที่ลูกๆททย ยังแข็งแรงอยู่ ความแข็งแรงนี่เป็นทรัพย์อย่างยิ่งเหมือนกันนะลูกนะ เป็นทรัพย์อย่างยิ่งเลย นี่จะรู้ต่อเมื่อเราไม่แข็งแรงแล้วนั่นแหละ <laughs> เพราะว่าอาจ จะศึกษาเรียนรู้จะฝึกตนอย่างไรนี่ มันได้ ง่ายๆเนี่ยนะจ๊ะ ในช่วงนี้เนี่ยทั้งยังแข็งแรงแล้วก็ ไม่มีพันธนาการของชีวิตนะจ๊ะ เป็นช่วงที่เหมาะสมทีเดียวถ้าลูกจบการศึกษาไปแล้วอ๋อแล้วพันธนาการชีวิตกำลังจะมา ไม่ว่าจะไปศึกษาเรียนต่อก็ดีเนี่ยทำงานก็ดีหรืออะไรต่ออะไรก็ดี มันก็จะไม่สะดวก เท่ากับในช่วงนี้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นต้องชิงช่วงให้ดีนะลูกนะก่อนที่ความแข็งแรงจะถูกช่วงชิงไป หรือความ เป็นอิสรภาพอะไรต่างๆจากพัฒนาการชีวิตเนี่ย ต้องชิงช่วงให้ดีก่อนจะถูก พัฒนาการชีวิตช่วงชิงไปนะลูกนะสำคัญนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่งให้ลุยกันให้สะบั้นหันแหลกเลยนะจ๊ะ แล้วก็เอาองค์พระธรรมกาย มาฝากครูใหญ่นะลูกนะ358 คน แล้วเราก็จะได้กลับไปเป็นแสงสว่างให้กับเพื่อนร่วมสถาบัน 113 สถาบันนี่นะจ๊ะ เพราะว่าเพื่อนๆร่วมสถาบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็น รุ่นน้องรุ่นพี่รุ่นเพื่อน ก็ ต้องการ ความรู้อะไรต่างๆเหล่านี้ที่เกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต หรือที่พึ่งที่ระลึกภายใน หรือความสุขที่แท้จริงอย่างน้อยอย่างนี้นะจ๊ะ อยู่ที่ตรงไหน จะเข้าถึงได้อย่างไรอะไรต่างๆนี่จ้ะ โลก358คนโลกตทยนี้ก็จะได้ ไปเป็นแสงสว่างที่113สถาบันแล้วก็เพื่อมนุษย์ทั่วโลกนะจ๊ะ เพราะนั้นต้องตั้งใจให้ดีนะลูกนะต้องตั้งใจให้ดีทีเดียว